แล้วลองวัดที่ขั้วดู วัดที่ขั้วเข็มขึ้นนะ โอเค ติดนะครับ ควันขโมงนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับ คอม น้ำยาแวคดูดอากาศแล้วมาเติมยา ลองใส่ดูนะครับ มาลองใส่แทนหลอดเดิมมันนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ มาอีกแล้วครับ ตู้เย็น ไม่เย็น ชื่อตู้เย็นแต่ไม่เย็นนะครับ อันนี้ตู้เย็น2ประตูมิตซูบิชิ อันนี้ผมมาแกะดูภายในมันก่อนนะครับ มาดูอีกแวบนึงเป็นยังไง เหมือนไม่มีน้ำยานะครับ เหมือนมันรั่วอย่างแรงนะครับ ปกติ ถ้ามันเหลือๆบ้างก็จะมีเกล็ดหิมะขึ้นบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเลย ดูด้านหลังกัน อันนี้คอมทำงานนะครับ คอมทำงาน ไอ้ตรงนี้ก็ร้อนอยู่ ไอ้คอยร้อน ร้อนนิดหน่อย แต่ผมว่ามันน่าจะรั่วนะ เดี๋ยวผมต้องหักอันนี้ดูก่อน หักดูดี มันจะมีน้ำยาหรือเปล่า เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนดีกว่า น้ำยาฟูออกไหม อันนี้เขาแบบทำแบบปิดระบบ ไม่มีต่อน้ำยานะครับ มีน้ำยาฟูออกมาอยู่ โอ้โห ออกมานิดเดียว น่าจะรั่วครับ ไม่รั่วก็ตันนะครับ มิตซูนี่ชอบ ไม่รั่ว ไม่รั่วภายในก็ตันนะครับ เนี่ย พอผมปิดท่อแล้วมันปล่อยเนี่ย มีน้ำยาออกมาอีกแล้วครับ ได้ยินไหมครับ โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันว่ามัน รั่วหรือมันตันนะครับ มาดูครับ อันนี้จะผมอัดท่อโลนะครับเช็คท่อโลนะหรือเช็คท่อคอยเย็นนะครับหรือแวบนะครับ ท่อนี้ท่อคอยเย็นนะครับ เข็มยังไม่ลงนะ อันนี้คือผมอัดอยู่พักหนึ่งนะครับเข็มยังไม่ลงอันนี้คือไม่รั่วแน่นอนแต่ ที่รั่วน่าจะเป็น ท่อไฮตัวนี้ครับ ผมอัดเข้าไปเนี่ยเข็มลงตรงนี้นะครับ เข็มลงจนจะสุดแล้วนะครับ อันนี้ท่อคอยร้อนนะครับ คอยร้อนน่าจะรั่ว 100% นะครับเพราะว่าเอาหูเนี่ยฟังแล้วมันเสียงลมมันออกนะครับ คอยร้อนก็คือ มันรั่วภายในนะครับ ผมต้องเอาตะแกรงใส่ด้านหลังนะครับเพราะยี่ห้อนี้รั่วภายใน เกือบทุกเครื่องนะครับยี่ห้อนี้ ถ้า ช่างคนไหนเขาซ่อมบ่อยๆเขาจะรู้นะครับ ไม่รั่วก็ตันชื้นตันน้ำมัน โอเค ผมต้องไป หาซื้อแผงคอยร้อนก่อนนะครับ โอเคครับผม
เปิดเผยถึงการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกม
โอเคครับเนี่ย
เดือนธันวาคม
อันนี้คือ เป็นแผงคอยร้อนนะครับ
อันดับแรก
แผงคอยร้อนขนาด 1/4 นะครับ
ซีเกมในวันที่ 10 ธันวาคม
น่าจะใหญ่สุดที่ผมหามาได้นะครับ
หรือ 1 ปีก่อนที่จะแข่งขันนะครับนอกจากนี้นะครับจะประกาศให้ซีเกมครั้งนี้เป็นกรีนซีเกมนะครับเพื่อลดก๊าซ
ประมาณนี้ครับ ใหญ่เหมือนกันครับ
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมถึงเส้นทางนักกีฬาก็ต้องทำจากวัสดุรีไซเคิลนะครับการรับส่งเนี่ยก็จะต้องเป็นรถที่ใช้
เดี๋ยวมาดูว่าแปะยังไงครับ นี่นะครับแผงคอยร้อน เวลาติดก็ให้ติดประมาณนี้นะครับ ตู้เย็นใหญ่ใช้แผงใหญ่นะครับ อันนี้ตู้เย็นใหญ่ขนาดนี้ผมใช้ แผงขนาด 1/4 นะครับอันนี้คือใหญ่สุดที่ผมหาได้นะครับก็ ที่จริงแล้วก็กำลังสวยครับ มานี้ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเป็น 1/5 1/6 นะครับมันจะมีขายอยู่นะครับแผงคอยร้อน แต่ถ้าจะเป็น side by side ที่ใช้ประตูเปิดซ้ายขวาก็จะใช้แผง2ตัวนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับของผมอาจจะใช้ แผงคอยร้อน 1/6 2ตัวนะครับวางคู่นี้เลย 1/6 นะครับ การต่อท่อนะ ในฝั่งด้านนี้ก็จะเข้านี่นะครับ dryer หรือ strainer นะครับ ตัวนี้เข้าตรงนี้นะครับ ดึงเข้าไปท่อนี้นะครับ ดึงออกนะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ท่อคอยร้อนนะครับ เส้นนี้นะครับ แต่ผมดูก่อนว่าจะเอาเส้นไหนเข้าเพราะมันเยอะมากเลยครับ น่าจะ ต้องดูอีกทีว่าผมจะเอาเส้นไหน เอาแผงเยอะมาก ดูแล้วผมน่าจะเอาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เข้านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับอันนี้คือผมเชื่อมเข้ากับ ท่ออัดนะครับอันนี้เขาเรียกท่ออัดนะ ฝั่งนี้นะครับ แผงคอยร้อนเนี่ย วิธี ดูง่ายๆนะครับว่าท่ออัดคืออะไร ท่ออัดท่อไหนท่ออัดจะท่อเล็กนะครับสังเกตนะครับมีท่ออัด อันนี้ ท่อดูดนะครับท่อดูดจะท่อใหญ่นะครับท่ออัดจะท่อเล็กนิดนึงนะครับ ลงอีกประมาณเกือบครึ่งนะครับ เนี่ยท่อนี้นะครับเอามาใส่ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ strainer หรือ dryer นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นชับคิ้วนะครับวิธีต่อนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ ส่วนท่อนี้ผมยังไม่เอาเข้าในคอมนะครับ ผมต้องลอง test ดูก่อนว่าไอ้ที่ผมเชื่อมไปเนี่ยครับ เชื่อมไปเนี่ย มันตันไหมนะครับ บางคน มั่นใจ ต่อท่อนี้เข้าไปนะครับ บางทีคอม น็อกนะครับ เขาปล่อยไว้นานนะครับ อันตราย นี่ผมจะเช็คดูก่อนนะครับ วิธีเช็ค ก็ เสียบปลั๊กเลย ว่าผมเชื่อมตันหรือเปล่า อันนี้คือคอมทำงานแล้วนะครับ เอามือปิดนี่นะครับ มือปิด จะมีลมออกมานะ อย่างนี้นะครับ จะได้ยินเสียงลมออกมานี่คือผมเชื่อมไม่ตันนะครับ ถ้าตันจะไม่มีลมออกมานะครับ พอเราเช็คแล้วเช็ค อย่างละเอียดแล้วว่าเราเชื่อมดีไหมอะไรเงี้ยครับลองเช็คอีกรอบนะครับ รอยเชื่อมรอยดีไหมแล้วก็ ค่อยใส่ท่อแล้วก็ แวคคัมดูดอากาศได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ท่อเลยนะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับการเชื่อมระหว่างเหล็ก กับทองแดงนะครับ ต้องมีน้ำยาประสานนะครับอันนี้เป็นน้ำยาประสานหรือฟักนะครับ เวลาซื้อก็บอกว่า ฟักเชื่อมเหล็กนะครับ เหล็กกับทองแดงมันจะมีเหล็กกับอลูมิเนียมกับเหล็กทองแดงนะครับต้องบอกเขาว่าเป็นเหล็กทองแดงนะครับ ถ้าเชื่อมอย่างเดียวเชื่อมไม่ติดนะครับ เหล็กกับทองแดงนะครับ ต้องใส่ฟักนะครับถ้าไม่ใส่ฟักมันจะเชื่อมไม่ติดนะครับ เชื่อมไงเชื่อมไม่ติดโอเคครับอันนี้ก็ ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะแวะดูอากาศเลยนะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เหมือนเดิมครับดูดจนกว่า ฝนมันจะตก คือที่เลข0นะครับ ประมาณสัก1 ชั่วโมงแต่อันนี้ดูดแป๊บเดียวมันก็ลงนะครับแต่ว่าเราจะทิ้งไว้จนกว่ามันจะดูดพวก ความชื้นอะไรเงี้ยครับให้หมดนะครับโอเค พอดูดเสร็จก็จะมาเติมยาเลยโอเคครับ โอเคครับได้เวลาเติมยานะครับ นี่ก็แวะมาประมาณ ชั่วโมงนิดๆไปธุระมา
ข้อความที่แฟนๆร่วมกันไว้อะไรนะคะถูกนำมาวางไว้ที่บริเวณต้นไม้ที่ด้านหน้าตึกโรงแรมแล้วก็มีโอกาสที่ได้พูดคุยกับกลุ่มแฟนๆที่มาร่วม
ตู้เย็นเครื่องนี้ใช้น้ำยา134นะครับ R134 นะครับ R134
ที่เตรียมไว้อะไรให้กับเขาด้วย น้องยังไปดูประวัติของ
อันนี้ก็เหมือนเดิมการเติมยานะครับ
เป็นเพราะว่า แอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติด
ก็ เปิดน้ำยาเปิดที่ถังก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลมก่อนนะครับไล่อากาศที่สายนะ
นี้
ประมาณนี้
พบขวดวิสกี้ยา เครียดรวมไปถึงยา
มาแล้วก็เปิดเลย
ผลการสอบสวนเกี่ยวกับการหาเหตุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดยังคงต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะคะถึงจะสรุปสาเหตุเป็นทางการได้
อันนี้ผมจะเอาน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณสัก40 ปอนด์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางที่กรุงฮาวาน่า
40-50ก็ได้ครับตู้ใหญ่
ต้องอยู่ในความมืดมิดจาก
ผมเอาเข้าประมาณ40
ขนส่งสาธารณะและการจราจรกลายเป็นแถว5นับตั้งแต่โรงไฟฟ้า ซึ่งโรงไฟฟ้าของคิวบาคือเกี่ยวข้องใช้คำว่า
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เสียบไฟนะครับ ก็ได้แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเลย นี่คอมเริ่มทำงานนะครับ
โดยจะให้ความสำคัญกับบ้านเรือนประชาชนเป็นลำดับ
พอเข็มลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะค่อยๆเติมยาเข้าไปทีนิดทีนิดทีนิดนะครับ เอ้ผมเดี๋ยวมาลุ้นตอน อีกทีเลยดีกว่าครับว่า เย็นหรือไม่เย็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมทำงานตอนกลางคืนนะครับ น่าจะถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ผมก็ต้องเติมยาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆอัดเข้าไป ก็ปิดนะครับ ให้เข็มมันลงนะครับ แล้วอัดเข้าไปปึ๊บนะครับ แต่140,000ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับในการ เติมไวๆ แต่ถ้า R600 นี่มีสิทธิ์ อันนะครับ อันไวๆนะ นะครับ
ที่ชายหาดของซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห
ผมจะอัดเข้าไปประมาณสัก10 ปอนด์นะครับ มันจะมีเลข10อยู่นะครับ
หาดจำนวนมากเลยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
มองเห็นหรือเปล่า
ที่หาดที่ผู้คนสุดย
ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้คอม มันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ทำความสะอาดในพื้นที่
ท่ออะไรก็เริ่มร้อนนะครับ
และในช่วง เนื่องจากเกรงว่า
แผงคอยร้อนมันต้องร้อนเต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็สแตนเนอร์หรือไดเออร์นี่ก็อุ่นเริ่มอุ่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนเช้าเลยนะครับ ว่าจะเย็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิติดลบ17นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ว้าว เอา สุดยอด นี่นะครับ น้ำแข็งนะครับ ใช่ไหมเมื่อคืน โอ้โห มือผมเกือบเป็นน้ำแข็งครับ แข็งโป๊กกันอะไรน้ำแข็งโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับงานนี้ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าจะพาซ่อมอะไรบ้างนะครับ ซ่อมง่ายๆกับช่างเหน่งสตอรี่ครับผม